มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใจหายทั้งร้าน ป๊ายปาย โอริโอ้ ตกเวทีทั้งตัวขณะที่เล่นคอนเสิร์ต ไม่มีใครไม่รู้จักป๊ายปาย โอริโอ้ หรือว่าปายฉัตรนภา ที่เป็นคู่จิ้นสุดฮอตกับหนุ่มหล่ออย่างนุกธนดลนะคะ ที่มีแฟนคลับติดตามทั้งคู่อย่างมากมาย เรามักจะเห็นผลงานของเธออยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดกับการทัวร์คอนเสิร์ตที่ร้านอาหารในจังหวัดชลบุรี มีบางช่วงบางตอนที่ป๊ายปาย โอริโอ้และนุกได้กอดคอกันพร้อมกับกระโดดร้องเพลงไปด้วย แต่ขณะนั้นป๊ายปายเกิดพลาดท่าตกเวทีค่ะ ทำเอาแฟนคลับในร้านตกใจเป็นจำนวนมาก ซึ่งป๊ายปาย โอริโอ้ได้ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองต่อ พร้อมกับร้องเพลงจนจบงานนะคะ ในขณะที่ป๊ายปายก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ Facebook โดยระบุข้อความว่าสบายมากครับ ขอบคุณทุกความห่วงใย Merry Christmas ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วง และให้กำลังใจป๊ายปาย โอริโอ้เป็นจำนวนมากนะคะ ใจหายทั้งร้าน ป๊ายปาย โอริโอ้ ตกเวทีทั้งตัวขณะที่เล่นคอนเสิร์ต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ